ยิ้มไหว้ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ดูองค์นี้ของพ่อใหญ่มหานะครับ เป็นพิมพ์ไม่นิยมหรอครับ <laughs> ที่เขาบอกว่า พิมพ์เอนิยม12 ล้านบาทของหลวงพ่อเงินนะ ดูแล้วก็สวยนะเพื่อนๆสมกับเป็นพิมพ์นิยมนะแต่ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ไม่นิยมนะเป็นพิมพ์ ไม่นิยมนะเพื่อนๆแต่ว่า พุทธคุณ แล้วก็มวลสารนี่ครบนะครับ ทองเหลืองทองคำทองแดงแร่เงินสังกะสีดีบุกนะเป็นมวลสารแล้วก็สร้างต่อหน้าหลวงพ่อด้วยนะครับ อาจารย์ครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกกันแล้วครับถ้าสร้างต่อหน้าหลวงพ่อนี่ แม่เหล็กมาดูดติดนะเพื่อนๆนี่ ขออนุญาตนะครับให้เพื่อนๆได้สัมผัส โน้มเอียงมาพองามเห็นไหมครับเพื่อนๆดูด้านหลัง ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับเรารู้แล้วว่าแม่เหล็กดูดติด หลายองค์นะ ครูบาอาจารย์เป็นคนพื้นที่นะท่านบอกชัดเจนนะเพื่อนๆดูเห็นไหมครับ เนี่ย มีรูปแบบรูปลักษณ์ลักษณะมวลสารแล้วก็เนื้อหาที่แตกต่างกันออกไป นะครับแต่ส่วนมากถ้าสร้างต่อหน้าหลวงพ่อเนี่ย แม่เหล็กดูดติดนะเพื่อนๆอย่างองค์เนี้ย ริมฝีปาก ถ้าเป็น พระตามที่ ตำราได้บอกนะ หัวนี่หน้าผากจะเหมือนก้นบาตร นะ ตาโตจมูกบาน ริมฝีปากหนาเห็นไหมเพื่อนๆตาโตริมฝีปากหนา จมูกบานคอนี่ก็จะไม่เรียบตึงนะเพื่อนๆคอเนี่ย ก็จะขยุกขยิกขแยกขยนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ชายขี้ตานะ ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ นมตั้งเต้า แล้วก็หักข้อศอก เพื่อนๆวางไว้ที่หน้าตัก สังฆาติก็จะอวบใหญ่นูน เส้นจีวรเลี้ยวจีวรยุบหายไปในซอกรักแร้เห็นไหมเพื่อนๆเราจะเห็นลักษณะการปาด แล้วก็มีขอบชัดเจนเนี่ยท่านดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยนมตั้งเต้าเลยนะเพื่อนๆดูด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ย เรายังเห็น คือไม่ละเอียดคือหยาบนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยยังมีรอย อันนี้คือลักษณะก้างปลาเวลา ชะแงงออกมาเห็นไหมเพื่อนๆเวลาเขาตัดเพื่อนๆลองนึกภาพการสร้างหลวงพ่อเงินนะก็จะมีเหมือนกับก้างปลาแล้วก็แต่ละองค์ชะแงงออกไปแล้วก็ตัดเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ตัดนะ สบายปาดเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย แต่องค์นี้อยู่ด้านข้างนะไม่ได้ที่ปาดเนี่ยไม่ใช่ตั้งเลยทีเดียวแต่ ก้างปลานี่มุมตรงนี้นะครับที่ตัดออกเห็นไหมครับเพื่อนๆ คลาสสิกนะองค์นี้ พ่อใหญ่มหา ก็ดูนะครับของเพื่อนเขาก็งามสวยนะกลับมาดูภาพตัวเองเนี่ยก็ไม่ถึงกับ คือรู้ว่าแท้นะครับแท้เนี่ยแท้แน่นอน แท้แน่นอนแต่ว่า รูปร่างรูปทรงเนี่ย บล็อกพิมพ์นี้ไม่สวยเหมือน บล็อกพิมพ์ดังที่เขาบอกว่าพิมพ์ A นิยม12 ล้านที่เขาขายกันนะอันนั้นสวยจริงๆนะแต่เนื้อนี่ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าต้องเหลืองนะ อมเหลืองนะ สีสันวรรณะท่านต้อง อมเหลืองเท่านั้นนะ อันนี้ก็ไม่แน่เสมอไปนะ ผู้รู้หลายท่านออกมาพูดแล้ว มวลสารรูปร่างลักษณะดูแล้วนี่ ไม่ อมเขียวเขียวอมเหลืองอ่ะเขาเรียกว่าเขียวอมเหลือง ไม่ถึงกับเขียวอมเหลืองแต่ว่า ดูแล้วผ่อง เวลาส่องใกล้ๆนี่เมื่อกี้พ่อใหญ่มหาบอกว่าทองคำทองเหลืองทองแดงแร่เงินสังกะสีดีบุกเนี่ย นะ เมื่อ เอาเข้าเตา เบ้าหลอมเสร็จเนี่ย คือเขาไม่ขึ้นตรงต่อกันนะเพื่อนๆแต่ละแร่ แต่ละชนิดเขาก็จะเป็นของใครของมันเป็นเอกเทศดังนั้นเวลาส่องไปนี่ เราจึงเห็นเหมือนลักษณะเหมือนมีเกล็ดดีบุกเกล็ดทองเหลืองเกล็ดทองคำติดอยู่ ทั่วองค์พระนะ เพื่อนๆดูริ้วจีวรท่านไหนเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือเต็มองค์ให้เพื่อนๆได้ดูนะ นี่รอยปาดรอยสบายเห็นไหมเพื่อนๆเป็นธรรมชาติไหมครับเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูเต็มองค์ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดูกล้องขยายนะ เป็นยังไงเนื้อพระแท้เนี่ย คนที่ชอบพูดชอบสวดพระชาวบ้านเจ๊อย่างนั้นปลอมอย่างเงี้ย คือ ท่านกำลัง ละเมิดทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อผู้ทรงศีลพระเกจิอาจารย์ที่ผู้คนนับถือ ชีวิตท่านก็จะไม่มีเงินมีทองหรอกชีวิตท่าน ก็จะหาเช้ากินค่ำหาค่ำกิน กลางคืนอย่างเงี้ย กู้หนี้ยืมสินชักหน้าไม่ถึงหลังชักหลังออกข้างอย่างเงี้ย นะ ชีวิตท่านก็จะว้าวุ่นก็จะวุ่นวายกับ การหลอกขายพระให้ชาวบ้านท่านก็รู้อยู่แก่ใจว่า ท่านขายพระให้เขาอะพระท่านนำมาเป็นยังไงพระท่านเอามาจากไหนท่านรู้อยู่แก่ใจ และท่านก็ไปพูดแบบนั้นเพื่อที่จะขายพระ นะ พระชาวบ้านแท้คนอื่นนั่นรู้อยู่ว่าพระแท้แต่ท่านอิจฉาริษยาเขานะท่านก็บอกว่าพระเขาเจ๊อย่างนั้นปลอมอย่างนี้ นะ ดังนั้นชีวิตท่านจึงเป็นอย่างที่ท่านเป็นอยู่ไม่มากไปกว่านี้ นะถ้าเจ้าของคอมเมนต์ที่พ่อใหญ่มหา อ่านเจอแล้วก็ตอบไปนะ เอามาให้ดูแล้วนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นเหรียญกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ย พิมพ์ทรงนี้นะ หลายท่านบอกว่าเป็นออกจากวัดห้วยเขนนะเพื่อนๆองค์นี้ นะพ่อใหญ่มหาก็มีว่าออกวัดห้วยเขน จะไม่เป็นลักษณะทรงนี้นะ แต่เป็นยุคปลายของหลวงปู่ของหลวงพ่อกิ่งพิมพ์นี้นะ จะไม่เหมือน องค์อื่นที่เขาเรียกว่าพิมพ์เอสวยงาม12 ล้านนะ <laughs> ที่เขาขายกันนะ ที่พ่อใหญ่มหาดูใน ทำเนียบพระเกจิอาจารย์นะเพื่อนๆ ดูลักษณะการตัดของก้างปลาตรงนี้นะ ดูริ้วจีวรเพื่อนๆดูให้ติดตาให้ขึ้นใจนะนี่คือเต็มองค์ แล้วเวลาไปดูกล้องขยายเราจะดูเป็นจุดๆนะ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกล้องขยายด้วยกันนะ พระแท้เนี่ย แท้ที่องค์พระนะครับไม่ใช่ว่าแท้ที่ใครถือพระนะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ที่ผู้คนต่างก็อยากจะได้มาครอบครอง คือ เคล็ดลับนะเพื่อนๆมีเงินมีทอง ร่ำรวยมั่งมีสีสุขเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เพื่อนๆดูนะ แต่ครูบาอาจารย์สายตรงคนในพื้นที่นี่ มีแน่นอนสร้างแน่นอน แม่เหล็กดูดติดแน่นอนนะเพื่อนๆนี่ดูสิครับ ดูคอนะเพื่อนๆดูคอเขาจะไม่เรียบตึงนะหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านบอกเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงทุกรุ่น นะ ของแท้เนี่ย คอเขานี่ จะไม่เรียบตึงนะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยคอเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ดูสังคติสิครับ ดูรอยยุบรอยเบี้ยวรอยแตกของเนื้อโลหะ เนี่ยขี้ตาด้านซ้ายนะครับเนี่ย ตาโต จมูกบานริมฝีปากหนาไหมริมฝีปากหนา หูนี่จดที่ไหล่ เนี่ยนมตั้งเต้า หักข้อศอกหักข้อศอกหักมุมเลยนะ นี่เรายังเห็นเตา เขม่าขี้เถ้าในการหลอมอยู่นะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ องค์เนี้ย พ่อใหญ่มหาเจ้าของพระเองก็ยังดูไม่สวยงามด้วยความเคารพนะครับดูไม่สวยงามแต่ว่าเป็นพระแท้เนี่ยคลาสสิกก็คือความเป็นพระแท้นะ เรามาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งเราจะเห็นเม็ดทองคำนะเพื่อนๆ เนี่ยรอยปาดเห็นไหมครับ เนี่ยรอยปาด ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบใกล้ๆนะครับ นี่คือศีรษะท่านเป็นไงเพื่อนๆเรียบตึงไหมครับไม่เรียบตึงนะ แล้วเราจะเห็นเป็นรอยยุบรอยแตกรอยปีออก นี่คือคลาสสิกนี่คือความงามของพระแท้นะเพื่อนๆเนี่ยขณะเดียวกันเรายังเห็น เป็นเหมือนเบ้าหลอมขี้เถ้าเขม่าติดอยู่เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยทองคำทองแดงทองเหลืองยังติดอยู่แยกออกเลยนะ นี่คือด้านหลังท่านนะครับ ดูริ้วจีวรนะครับแต่ละริ้วเนี่ย จมหายไปในซอกรักแร้เลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เนี่ย จมหายมุดหายไปในซอกรักแร้เลยนะ มาดูด้านหน้านะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยทองแดงทองคำทองเหลืองแร่ดีบุกก็ยังอยู่เนี่ยลักษณะ ถ้าแร่ทองคำก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆคือเขาไม่ได้ คือมวลสารเขาไม่ได้ก่อตัวไม่ได้จับตัวกันแน่นนะ เขาไม่ได้ขึ้น เขาอยู่ของใครของมันนะ เป็นเอกเทศของตัวเอง เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย พระมหาก็พูดตามผู้รู้นะครับ ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ย ทองคำทองแดงทองเหลืองแร่สังกะสีดีบุกก็เป็นของใครของมันอยู่ อันนี้คือแร่ทองคำนะครับยังติดอยู่เป็นเม็ดทองคำ นี่สวยงามไหมครับเพื่อนๆ ทองคำบางเม็ดก็ยังเป็นก้อนๆอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย ใต้คางคอท่านเนี่ย จะไม่เรียบตึงนะจะเป็นอย่างเงี้ย นี่คือความเป็นธรรมชาติ ท่านบอกอย่างนั้นนะครับ เนี่ย ส่วนที่เป็นเม็ดทองคำเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเป็นเม็ดเลยนะ สุกมากเลยทองคำที่สุกมากเลยนะเพื่อนๆอยู่ในองค์พระ <coughs> ตาโต เนี่ยจมูกเนี่ยต้องดูลูกชมพู่ท่านว่าอย่างนั้นนะ เหมือนกับเม็ดไข่ปลา เห็นไหมเพื่อนๆเหมือนกับเม็ดไข่ปลา บางท่านเรียกว่าพิมพ์ขี้ตาท่านว่าอย่างนั้นนะ <coughs> ดูเนื้อสิครับเพื่อนๆคลาสสิกไหมครับ รอยยุบรอยแยกรอยแตก เห็นชัดนะ ต้องอย่างนี้พระยมหาชอบอย่างนี้นะ คือธรรมชาติ ถึงจะขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขายไม่ได้เป็นล้านๆเหมือนเขาไม่เป็นไรอะเพราะเราไม่ได้มองที่เงิน มองที่ความสุขเรา แสดงว่าองค์ความรู้เรานี่ชัดเจน เราจึงได้ครอบครองพระแท้นะ เพื่อนๆดูเนื้อสิครับ เขียวอมเหลืองไหมครับเนี่ย อย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกเขียวอมเหลืองได้ไหมครับ ได้เนาะ พระแท้ต้องเขียวอมเหลืองเขาว่าอย่างนั้น ไม่แน่เสมอไปแล้วครับ แต่ถ้าองค์นี้จะเรียกว่าเขียวอมเหลืองก็ได้นะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เนี่ยดู รอยยุบดูรอยแยกดูรอยแตก ของเขานะ เป็นแบบนี้นะ เราศึกษาได้นะครับอย่างเงี้ย นี่คือด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังเขาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาดู ลักษณะรอยสบายไหมครับ เนี่ยสบายถูสบายโบราณอย่างเงี้ย ลักษณะ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นฟองอากาศเนี่ยเกิดจากเบาหลอมเต้าหลอม เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างนี้แท้แน่นอนนะปลอมเจ๊ไม่ได้หรอกครับอย่างเงี้ย ถูปืดปืดสองครั้งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับปาดหน้าปาดหลังนะ เขาไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยนะ ปาดหน้าปาดหลังปืดปืดแล้วก็วาง แกะออกจากบล็อกพิมพ์ตัดปาดหน้าปาดหลังปืดปืดแล้วก็วางอย่างนี้นะครับ เนื้อผ้าจึงออกมาเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับดูเนื้อสิครับ คุณพระคุณเจ้าเลยนะครับนี่ พระแท้เนื้อพระแท้ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีมีชัย ปลอดภัยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ